มีคำถามมาว่าเข่ามีการอักเสบผล X-ray ปรากฏว่าไม่มีกระดูกอ่อนหุ้มที่หัวเข่าแพทย์ที่ดูแลนัดเข้าคิวเพื่อรอผ่าตัดอยากทราบว่า mirott จะช่วยได้แค่ไหนคะสามารถใช้ mirott เพื่อให้หายจากการอักเสบได้ค่ะอาการปวดบวมขัดจากการอักเสบก็จะค่อยๆหายไปทำให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ก็จะทำให้เราสามารถบริหารกล้ามเนื้อต้นขาแกนกลางลำตัวแล้วก็สะโพกต่างๆได้ราบรื่นขึ้นและสามารถเข้ารับการรักษาตามความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ตามปกติและหลังผ่าตัดแล้วส่วนใหญ่มักจะมีการอักเสบอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็สามารถใช้ mirott ต่อเนื่องหลังจากผ่าตัดได้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับผลเสียจากยากินหรือยาฉีดเคมีด้วยค่ะด้วยนวัตกรรมสมุนไพร mirott Nano Spray นาโนพิแท้หนึ่งเดียวคุณลักษณะเฉพาะพลัง 7 สมุนไพรเซลล์จิ๋วใช้เทคโนโลยี nano lipid carrier ช่วยให้ซึมผ่านชั้นผิวเข้าไปปลดล็อกตัวยาจากสมุนไพรธรรมชาติเพื่อเข้ารักษาอาการปวดบวมอักเสบขัดเข่าข้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหรือจากข้อเข่าเสื่อมอย่างตรงจุดที่สาเหตุเลยค่ะ
สำหรับใครที่มีอาการอยู่นะครับ แนะนำเริ่มดูแลตัวเองด้วย mirott ปัดซ้ายแล้วจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ สั่งซื้อได้เลยครับ